นี่เป็น ครั้งสุดท้ายที่จะได้ฉายให้กับเฮียหนอมนะครับทีมงานของเจริญการช่าง ก็ฉายในบ้านเฮียหนอมเลยนะครับนี่ นี่คือบ้านของเจริญการช่างที่ผมมา ทำบุญกับเฮียหนอมในวันนี้นะครับ ท่านเสียไปวันที่สองธันวาคมนะครับวันนี้วันที่ หกนะครับ จะฌาปนกิจวันที่เก้านะครับธันวาคมนะครับที่ ผมไม่แน่ใจชื่อวัดนะแต่ว่าเป็นวัดหลวงปู่ห้วยที่อำเภอห้วยทับทันนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนี่คือบรรยากาศของ การฉายให้เฮียหนอมครั้งสุดท้ายนะครับ ทีมงานก็จะตั้งฉายอยู่ตรงนี้ประมาณสามคืนนะครับได้ยินว่าอย่างนั้นนะ รอวันนี้ไม่เห็นพี่หมีนะนะครับผู้จัดการหน่วยของเจริญการช่างแล้วก็น้องเจมส์นะครับ แอดมินนะครับ ผม น่าจะติดงานกันหลายคืนด้วยนะครับเพราะว่าต้องลากยาวนะครับวันนี้ ลากยาวมาเมื่อวานก็ฉายอยู่ที่ วังหินนะครับนี่ก็มาฉายว่าในสำนักงานของตัวเองนะครับที่เจริญการช่างบ้านสร้างเรือ นะครับ อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับให้กำลังใจทีมงานกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครยังเขตอยู่สองคนแบบนี้
มือปลาพี่พี่เขามือครับ
เมื่อไรบ่
อาบน้ำเมื่ออาบน้ำแล้วก็มาแล้วครับผม
บอกหมีเด้อว่ามาแล้วผมติดผมติดงานยาวแห้ง ผมติดงานยาวเลยมามื้อนี้ ครับมาซอยงานเพิ่นละล่ะ สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มาดูหนังเจริญการช่างนะครับ บ้านเฮียหนอมนะครับซึ่งเป็นเจ้าของ หน่วยนะครับของเจริญการช่างก็ได้ เสียนะครับในวันที่สองธันวาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับวันนี้ก็มาทำบุญที่ บ้านเฮียหนอมตรงนู้นนะครับบ้านแกอยู่นะครับ ผมก็ มาดู ทีมงานกำลังจะตั้งจอฉายสามคืนนะครับวันนี้เป็นวันที่วันนี้เป็นวันที่หกแล้วก็จะฉายวันที่วันที่หก เจ็ด แปดนะครับ ฌาปนกิจวันที่เก้านะครับ แล้วนี่ก็จะฉายอยู่ที่นี่สามคืนอยู่ที่บ้านของเฮียหนอมเลยถือว่าเป็น ฉายให้กับเฮียหนอมครั้งสุดท้ายนะครับในส่วนนี้นะครับลงของไว้ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย นี่กำลังลงกันนะครับ นี้กับเข้าบ้านไปพักนะครับลงของเสร็จนะครับหลังจากฉายที่วังหินมาก็มาขึ้นจอที่บ้านนี่นะครับนี่ที่สำนักงานเจริญการช่างนี่แหละอ่ะ ก็ถือว่าวันนี้ผมก็ได้มาทำบุญกับเฮียด้วยแล้วก็มาแสดงความเสียใจแสดงความอาลัยกับครอบครัวของ เฮียหนอมนะครับซึ่ง เป็นที่คุ้นเคยในการไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรแกก็เล่าประวัติเล่า ชีวิตของหนังกลางแปลงให้ฟังนะครับซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็น คนที่คุ้นเคยกันแล้วก็รู้จักกันอีกอย่างหนึ่งก็เป็นหนังอุทุมพรที่ ญาติๆผมก็เคยจ้างไปนะครับเป็นเจ้าภาพหลายงานนะครับที่เฮียหนอมได้ไป ใช้ที่หมู่บ้านแต่ก่อนนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของ หนังกลางแปลง กว่า สี่สิบ กว่าปีของเจริญการช่างนะครับที่ ดำรงคงอยู่ถึงปัจจุบันนะครับแต่รุ่นพ่อแล้วก็มาสู่รุ่นลูกก็คือเฮียหนอมนะครับรุ่นที่สอง นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเจริญการช่างนะครับ เอฟ ซี หนังกลางแปลง เอฟ ซี ของนิคมออนทัวร์หากได้ชมคลิปนี้ก็ ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ กับ เจริญการช่างทั้งแฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่ก็ แสดงความไว้อาลัยได้ใต้คอมเมนต์นะครับ
บ่เสียบ่ใต้เพิ่นก็โทรหาผมอยู่แล้ว
ก็
บ่ใช่ก็โทรหาผมแน่คุณนี้แน่โทรหากัน
โอ้ก็เห็นพัฒนาขึ้นมาจนว่าน้อพี่ใกล้สื่อของหลายจนว่า ใจมากกับสื่อกันว่าเราฟัง
อืม
ใจมากกับสื่อ
แต่ว่าเสียดายคนปั้นนี่ล่ะ
ทำไมที่เราออกมาพี่ไก่พวกไปออกกันข้อครั้งแรกไอ้บ้าน ศิลาลาดครั้งแรกเลย
แม่นแม่นแม่นครับแม่นแม่น
ข้อมูลลึกแห้งเลย
งานแรกตอนนั้นงานแรก
งานแรกเลยศิลาลาดไปจ่อไม้น้ำ
แม่นครับเจ้านี่ล่ะสิบแปดเมตรแม่นครับแม่นแม่นผม
จ่อสิบแปดเมตร เออ ผู้นี้สมัยยุคเก้าศูนย์เลยนี่
แม่นครับ
สมัยตั้งแต่เด็กเป็นเด็กหน่อย ตูมพี่เสือนี่
เอ็กเอ็กเอ็ก
แล้วก็เปลี่ยนแต่ลำโพงลำโพงแล้วก็ฟังเพลง
แม่นครับ
ก็เลยมาให้กำลังใจทีมงานวันนี้จะฉายอยู่สามคืนนะเราจะเดินกระทั่งจนกว่าจะฌาปนกิจนะครับวันนี้วันที่หกฌาปนกิจวันที่เก้านะหนังมีสามคืนที่บ้านของเฮียหนอมนะบ้านช่างเรือ ซ้ายมือมาจากห้วยทับทันครับไม่ไม่ไม่กี่กิโลนะครับก็สังเกตดูไฟแล้วกัน นะครับอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ สังเกตดูไฟ ฉุกเฉินหน้าที่เขาจะเปิดไว้ระหว่างงานแล้วก็ไฟประดับ นะสามวันก็อย่าลืมให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับหน่วยหนังของแต่ก่อนก็อุทุมพรพิสัยนะสำนักงานก็ย้ายมาอยู่ที่ห้วยทับทันบ้านช่างเรือตรงนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเฮียหนอมแล้วก็ สมาชิกในหน่วยของเจริญการช่างนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับให้ เดินต่อไปได้ ในวงการของหนังกลางแปลงของศรีสะเกษนะครับ ถือว่ามาให้กำลังใจครับก็บรรยากาศที่ทุกท่านทุกคนเคยเห็นหนังเก่าแก่ของศรีสะเกษนะครับนี่คือตำนานนะครับนี่คือตำนานจริงๆนะครับรุ่น จากรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับนี่คือรุ่นรุ่นที่สองนี่ที่จากไปในวันนี้นะครับก็รู้สึกใจหายนะครับหลังจาก ได้รู้ข่าวนะครับก็ไม่นานนะครับตั้งแต่เริ่มป่วยนะครับก็ได้รู้ข่าวแล้วก็นี่แหละครับจนกระทั่ง แกมาเสียนะครับก็ใจหายเดินจ่ายตลาดอยู่กับเฟื่องฟ้า ผู้จัดการ <laughs> ส่งข่าวมาก็โอ้ แวบเลยนะครับเพราะว่าไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะก็ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของวิถีของทุกคนนะครับวิถีธรรมชาติ เราก็ได้แต่ให้กำลังใจกันทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ หนังกลางแปลงทุกหน่วยแล้วก็ ทุกคนแล้วก็ครอบครัวเฮียหนอมแล้วก็ทีมงานของเจริญการช่างก็จะอยู่ในความทรงจำของ วัยรุ่นยุคเก้าสิบอย่างผมหรือว่าเคยสัมผัสหนังเล่หนังล้อมผ้าหนังกลางแปลงสมัยก่อนที่ เฮียหนอมได้สร้างสรรค์ผลงานความบันเทิงไว้ในย่านนี้นะครับผมก็เป็นเรียกว่าเป็นเด็ก ที่ชอบหนังมากๆในตอนนั้นก็ได้นี่แหละมา สร้างสีสันจนได้ชมภาพยนตร์แบบสนุกสนุกตอนเป็นเด็กนี่คือสนุกมากๆนะครับนี่ก็ขอขอบคุณย้อนหลังไปให้เฮียหนอม เอ่อไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับสำหรับวันนี้ถือว่ามา ทำบุญเฮียหนอมแล้วก็มาชมหนัง เจริญการช่างครั้งนี้นะครับที่สำนักงานเจริญการช่างเลยนะครับแล้วก็ครั้งแรกด้วยที่ผมได้มาของสำนักงานที่นี่เป็นกำลังใจ ให้ทุกคนนะครับกับทีมงานของเจริญการช่างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจเจริญการช่างนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ฉายหนังกลางแปลงใต้แสงเดือน เจอการช่างเรื่องราวเพียบพอ ตัวภาพยนตร์ในเดือนอยู่ได้ มีความสุขในค่ำคืนนี้ เปิดโปรเจคเตอร์เรื่องที่ทุกคนรอ เจอเรื่องการช่างเรื่องดาวกับจันทร์ แลกและไปไทยตราตรึงใจ ใจเรารอค่ำคืนที่นี้ เจริญการช่างชายภาพของฟ้าห้องชายกลางแปลงใต้แสงแห่งจันทราเจริญการช่างกับเรื่องเก่าในฝันเรามากันที่นี่รอชมในค่ำนี้ เจริญการช่างชายภาพท้องฟ้าห้องชายกลางแปลงใต้แสงแห่งจันทราเจริญการช่างกับเรื่องเก่าในฝันเรามากันที่นี่รอชมในค่ำ